วันนี้หนูพูนมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาแชร์อีกแล้วนะคะ หนูพูนเพิ่งเริ่มขายรูปได้ไม่นานมากนักนะคะ แล้วก็ Adobe Stock ก็มีโหลดที่ 2 แล้วนะคะ โอ้โห ยอดสูงอยู่นะคะ เว็บนี้ได้สรุปแล้วเฉลี่ยโหลดละ 0.99 เหรียญนะคะ ที่หนูพูนได้นะคะ ตอนนี้โหลดที่ 2 ของหนูพูนก็คือรูปภาพนี้นั่นเองนะคะ ดีใจสุดๆเลย แล้วตอนนี้หนูพูนได้ลงงานไปแล้ว 231 รายการนะคะ ที่อนุมัติแล้วนะคะ มาดูไฟล์ที่อัปโหลดแล้วอยู่ในช่วงตรวจสอบการอันนี้นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงการตรวจสอบอยู่นะคะ แล้วก็มาดูที่ reject ไปนะคะ ที่หนูพูนส่งมาทั้งหมดมีแค่ 10 รูปภาพที่ reject ไปนะคะ เหตุผลส่วนมากก็คือเขาก็จะมีเหตุผลบอกเราว่าทำไมมันถึงไม่ผ่านอันนี้นะคะ ก็มีภาพที่คล้ายๆกันก็ไม่ให้นะคะ อันนี้คุณภาพของงานไม่ดีพอนะคะ ตัวนี้ไม่ดีพอคุณภาพไม่ดี ส่วนภาพนี้นะคะ คุณภาพก็เขาบอกว่าเห็นไหมคะ คุณภาพปัญหาด้านเทคนิคการเปิดรับแสงโฟกัส ก็คือภาพนี้นะคะ หนูพูนสร้างขนาดภาพไม่ได้ใหญ่มากก็โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็ reject เท่านี้เองนะคะ 10 ภาพ ส่วนภาพที่แบบว่าอนุมัติไปก็คือ 231 ภาพ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจนะ ภาพที่เราลงไปเนี่ยนะคะ เป็นตัวอย่างงานที่หนูพูนทำลงไปขายนะคะ ก็ทำให้เรามีกำลังใจ แล้วก็เห็นอนาคตเลยว่าถ้าเราขยันและมุ่งมั่นและพัฒนางานและลงไปเรื่อยๆนะคะ มันมีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากเว็บนี้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ขอเพียงแค่เรามีความเชื่อและก็ทำสม่ำเสมอนะคะ เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่งอกเงยและก็น่าจะสวยงามเลยทีเดียว หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ไอเดียได้กำลังใจ แล้วก็ได้ความรู้สึกที่ดีและได้รับความสุขกลับไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า